สวัสดีครับ วันนี้ก็ตูนมาอยู่ที่โรงงาน ชิมิสึ Manufacturing นะครับ ก็วันนี้จะพามาดู site ที่ติดโซลาร์เซลล์ Enphase Microinverter ไปเนี่ยทั้งหมด 40 แผงด้วยกันนะครับ หรือคิดเป็น 21.8 กิโลวัตต์นะครับ ก็ติดประมาณนี้เนี่ยเราจะลดค่าไฟได้ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วโรงงานเนี่ยครับเขาใช้ไฟประมาณเดือนละ 300,000 กว่าบาทต่อเดือนเลยนะครับ แต่ว่าเขาลองทดลองติดตั้งไปก่อนเนาะ 40 แผงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในโรงงานกันครับ เนี่ยก็จะเห็นว่ามี เครื่องจักรเยอะแยะไปหมดเลยเนาะเนี่ยก็จะมีแบบเครื่องจักร มีคูโบต้าด้วยนะครับ แล้วก็ภายในปีนี้นะครับ ทางกกพ.เนี่ยก็มีการปรับฐานค่า FT ใหม่เนาะจากเดิมที่เราจะเสียกันอยู่ประมาณ 90 กว่าสตางค์นะครับ ก็ปรับมาเป็น1บาท50 สตางค์เนาะแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยที่ได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ในช่วงเดือนมกราที่มีการปรับฐาน FT ใหม่นะครับ ก็ซึ่งการปรับฐานค่า FT ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีผลกับอาคารประเภทอื่นๆ ที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะครับ ซึ่งที่โรงงานแห่งนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เหมาะมากๆเลยครับที่มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะมาช่วย support ในเรื่องของค่า FT ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ Enphase Microinverter นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างนี้ไว้นะครับ ก็คือให้เข้ามาสมัครนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปหาลูกค้าเองครับ